สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาอ่างน้ำครับ เขาโทรไปบอกตอนกินข้าวพอดี ผึ้งอยู่หลังบ้าน ไปดูกันเลย อู้ รังใหญ่เถอะล่ะ ทำจักวันแล้ว
หลายวัน เดือนเนี่ย เดือนเนี่ย
รังยังใหญ่ครับพี่น้อง กกมะขาม ดำปี๋เลย ว้าว ขึ้นง่ายๆ อีก เสร็จพรานหมึก เขาไม่วางกันวันนี้
เขาไม่วางกัน
<laughs> นี่ครับ ผมบอกมาครับ อ่างน้ำสองท่าน ขอบคุณมากครับ
ฮัลโหล จ้างเพื่อนเนี่ย
ว้าว เดี๋ยวจะซูมครับ รังอย่างใหญ่
คลิปไหนดูจ้างเพื่อนเนี่ย
ผมดูคลิปประจำไง ผมเห็นอยู่ ก็เลยลองดู
ปัง ใหญ่ดีครับพี่น้อง อ้าว รังใหญ่ครับพี่น้อง รอลุ้นน้ำลุ้นรังกัน ด้านบน ทำครบเตรียมอุปกรณ์สักครู่ ป้องกันหมูครับพี่น้อง เขาจุดกองไฟตรงนี้ ป้องกันหมูเนาะ ส่วนนี้แล้วก็ปีนเลย ครบเราเรียบร้อย อ่ะ ขึ้นเลย แบ่งกัน แบ่งกัน จุ ทำดีนะ ขึ้นง่ายดี เอ๊ะ เจอง่าย โอ้ ง่ายละ ขึ้นครบเลย หญ้าแห้ง บริเวณนี้แหละ รังใหญ่ดี ชอบ ชอบ แต่เดือน 5 แล้วได้เป็น 10 ไปแหละ ลักษณะแบบนี้ ลงก่อนแล้ว เฮ้ยมันยังสวยเลยเห็นถ่ายลังแล้ว กิ่งแห้งอะเยอะใส่ถุงมือก็ไม่ได้หรอก ไม่รู้ สวย แต่เที่ยวสอง อ๋อน้ำสวย สวยสวยสวย ไปไงล่ะสิ หาบนไปไม่ได้เลย ติดกิ่ง แล้วเอื้อมไปก็ได้หรอก ใกล้ๆกันเลย น้ำ ลังเที่ยวสอง มีเที่ยวแรกอยู่นี่ อีกด้านหนึ่งเป็นยังไงเบิ้ง โอ้โหน้ำอยู่ฝั่งนู้นไกลโพดเอาตั้งกล้องครับอีกสักครู่ ว้าว ลุย ทีนี้พอมันได้แค่นี้เนาะ เชือก สวยใหญ่ๆสวยๆ อ่ะ ใหม่กับพี่น้องเมื่อทุ่งใหม่ กลับมาแล้ว สองถุง อ้าวใกล้ชิดกันไปเลย อย่างใกล้ชิดเลย ช่วงนี้เกสร เยอะหน่อยโอ้เกสรไม่มี เกสรไม่มี ลงน้ำเลย โอ้โหลูกถุง พอได้อุ้ม ปึ๊บ น้ำ โอ้ย นานเกิน1 ขวดโดยประมาณ ลัง ขอเด้อพอได้แบ่งสวย พอได้แบ่งอะไรที่มันที่สวย ที่หนึ่งที่สอง สวย เที่ยวสองแล้วล่ะ ที่สุดท้าย ไปลง ลงลง โอเคถึงพื้นแล้วลงครับ ลงมาข้างล่างเลยครับพี่น้อง เราจะได้แบ่งกันเนาะน้ำ ขวด กัวขวดได้อยู่ไม่ขาดหรอกเกสรไม่มีเลยครับเกสรผมขยำไว้ทำ ขี้ผึ้งลูกหนูละ ถอนขนหนู เราแบ่งรังแบ่งหัวน้ำกัน แค่นี้พอเอาไปยาก นี่รังของผมแค่นี้พอ ปึ๊บหัวน้ำ
ไอ้ต้ม ไอ้ต้มไม่ออก
3,000 หรือว่าทำไงดี
แล้วก็ต้มน้ำเดียวใส่แล้วซัก
แม่ห้าไปหน่อยไปหลัง
เอาพอแล้ว อันนี้ก็ให้แกเถอะ คนงานแกเยอะ ทำแบ่งกันกินลาบ หัวน้ำ แบ่งกัน
มันเยอะ
หอมดีแฮะ ตัวไก่
ดอกกังเขตเรา
ตัวไก่นะ
หอมหอม
หอม หอมดี
เป็นน้ำใสเนาะ
น้ำใสจ้ะ สวย พอ สวยครับพี่น้อง แต่ ครึ่งขวดก็ยังดีค่อนขวดเลยแหละ
ค่อนขวด
ค่อนขวด เหนียวดีครับพี่น้อง
ใสเหนียว
โอเค จัดไป
ตั้งแต่
พอแล้ว อ่ะพอครับพี่น้องก็วันนี้ก็มาอ่างน้ำกับพี่น้องเขาโทรมา เขาไม่วางพันไก่ไม่วาง ไปหาปลา ผมก็เขาก็ชวนอยู่ครับแต่ว่าปลากับบ้านก็ยังไม่หมดเลยหวานแหหวาน <laughs> กากดังหวาน อ่ะพอครับพี่น้องก็เขาก็ได้หัวน้ำ พอได้อยู่อันนี้จะครึ่งขวด แล้วลัง ในกลางกับเที่ยวสองกำลังใส่เที่ยวสองครับ ยังใหญ่ครับพี่น้องก็ใหญ่ดีครับนานๆจะเห็นผึ้งใหญ่แบบนี้รังใหญ่ครับ ประมาณ ใหญ่ดีถ้าอยู่ถึงเดือนห้าผมก็ประมาณ10กลมครับแต่ก็ ไม่แน่ครับบางรังก็ใหญ่รังนี้ก็มี
เดี๋ยว
ถ้าอยู่ครับผมถ้าอยู่ถึงนี่ก็รังขนาดนี้10กลม10กิโลหัวหน้า10กิโลไม่ขาดหรอก10กิโลขึ้นเลยล่ะ อ่ะพอครับพี่น้อง ขอบคุณ FC อ่างงามครับพี่น้องโทรมา อ่ะพอครับรังเดียวครับวันนี้เจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับครับสวัสดีครับ โอเค